สวัสดีครับผมซันเดย์จากเพจ Thailand Watsadu นะครับวันนี้ครับก็เห็นท่ออย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อท่อนะครับโดยทางบ้านนะครับเขามีคำถามมาถามว่าคำว่าท่อ2นิ้วชั้น5คำว่าชั้น5หมายถึงอะไรนะฮะดูจากคำถามแล้วน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าการเลือกใช้ท่อต่างๆนะฮะเรา ต้องดูอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตัวท่อเองเนี่ยฮะมันก็มีอักษรต่างๆมากมายนะฮะมีตัวเลขต่างๆที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะของท่อนั้นๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายถึงการเลือกท่อ PVC นะฮะ การเลือกซื้อท่อ PVC นะครับก็มีข้อสังเกตอยู่เพียงแค่2ข้อเท่านั้นเองนะครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของขนาดและความหนานะครับส่วนข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประเภทของท่อ PVC นะฮะโดยท่อ PVC เนี่ยครับเขาจะจำแนกประเภทโดยการใช้สีเป็นตัวจำแนกนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าแต่ละสีนี้ใช้ทำอะไรบ้าง เริ่มจากสีแรกนะครับสีฟ้าโดยท่อสีฟ้านะครับก็จะเป็นท่อที่เราเนี่ยครับนิยมนำมาใช้ในงานระบบประปาและก็ระบบน้ำดื่มนะครับซึ่งบ้านเรือนทั่วๆไปเนี่ยครับเขาก็จะนิยมใช้ขนาด4หุ่นหรือ6หุ่น นะครับในการต่อท่อประปาและท่อน้ำดื่มท่อต่อไปเป็นท่อสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยคือเป็นท่อที่ใช้ในงานระบบไฟฟ้านะครับและก็การเดินสายต่างๆอย่างเช่นสายโทรศัพท์หรือสายไฟตามบ้านนะฮะสีเหลืองเนี่ยข้อดีนะครับก็คือด้วยความที่มันเป็น PVC นะฮะทำให้ตัวมันเองเนี่ยเป็นฉนวนนะครับไม่นำไฟและอีกอย่างข้อดีของเขาคือเขาไม่เป็นสนิมนะฮะและก็ดูแลง่ายนะครับนี่คือสีเหลือง ท่อต่อไปนะครับเป็นท่อสีเทานั่นเองนะครับท่อสีเทาเนี่ยจะเป็นประเภทของการทำเกษตรกรรมและก็ท่อระบายน้ำทิ้งนะฮะเราจะพบกันบ่อยที่สุดนะครับตามบ้านเรือนนะฮะก็คือเป็นท่อทิ้งน้ำแอร์นั่นเองโดยท่อสีเทาเนี่ยครับมีการเพิ่มชั้นเข้าไปนะครับก็คือชั้นศูนย์ซึ่งเป็นท่อที่ไร้แรงดันนะครับ ท่อประเภทสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นท่อสีขาวนะครับซึ่งเป็นท่อที่ออกมาล่าสุดเลยนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยก็เป็นท่อสำหรับการเดินร้อยสายนะครับหรือเดินงานไฟฟ้าต่างๆเช่นเดียวกับท่อสีเหลืองนะครับข้อดีนะครับเขาสามารถเดินรอยได้นะครับแล้วก็เป็นสีขาวนั่นเองทำให้สามารถเข้ากับผนังหลายๆสีได้นะครับโดยที่ท่อตัวนี้นะครับก็ยังไม่มีมก.ออกมารับรองใดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นท่อที่เพิ่งออกมาเพียงไม่นานนี้เองนะครับสำหรับท่อทั้ง4ประเภทนี้นะครับท่อที่มีปัญหาพบบ่อยกันมากที่สุดนะครับหรือสงสัยกันมากที่สุดเนี่ยจะเป็นท่อสีฟ้านะครับซึ่ง ข้อแรกที่สงสัยกันมากที่สุดเลยก็คือ ท่อ4หุ่น6หุ่น1นิ้วนะครับเขาวัดกันยังไงนะฮะเขาวัดกันยังไง ฮะซึ่งถ้าเกิดเราจะวัดกันจริงๆแล้วเนี่ย4หุ่นถ้าตีเป็นเลขมิลลิเมตรจริงๆเนี่ยสำหรับสเปคท่อเนี่ยครับเขาจะบอกไว้ว่า18มิลลิเมตรนะฮะไหนเราลองวัดซิ วัดด้านนอกปุ๊บ ได้22ไม่ใช่นะครับวัดด้านในซิ ปุ๊บ วัดด้านในได้ 17.3 นะครับก็ถือว่ายังไม่ใกล้เคียงกับคำว่า 18 มิลลิเมตรเลยนะฮะคือจะอธิบายอย่างนี้ครับการวัดจริงๆของท่อเนี่ยครับเขาจะใช้หลักการวัดของท่อชั้น 8.5 นั่นเองนะคะซึ่ง 8.5 เนี่ยถือว่าเป็นชั้นกลางของคลาสท่อนะฮะคลาสท่อเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับก็คือชั้น 5 ชั้น 8.5 ชั้น 13.5 นะครับแล้วก็คลาสสุดท้ายนะที่เพิ่งเพิ่มมาครับสำหรับท่อเทานะฮะก็จะเป็นคลาส0นะฮะคือท่อไร้แรงดันนั่นเองเวลาเขาวัดกันเนี่ยเขาจะใช้ท่อ 8.5 นะฮะแล้วก็ใช้เวอร์เนียนะครับ วัดเคลียร์ด้านในนะครับวัดด้านในเท่านั้นนะฮะอันนี้คือจะได้ขนาดจริงๆของตัวท่อ4หุ่นนะฮะ ถ้ามองกันใกล้ๆนะครับขนาดความหนานี่จะมีความต่างกันมากเลยซึ่งคลาสนะครับก็จะแบ่งเป็น3คลาสคลาสแรกคือคลาส5นะครับคลาสที่2คลาส 8.5 คลาสที่3คลาส 13.5 นะฮะ3เลขนี้นะครับมันหมายถึงขนาดแรงดันที่ท่อนั้นรับได้นะครับอย่างเช่น5เนี่ยหมายถึง5บาร์ พวกท่อ5บาร์นะครับก็จะเหมาะสำหรับทำท่อน้ำทิ้งนะฮะหรือท่อที่ไม่ได้รับแรงดันอะไรมากมายนะครับท่อ 8.5 นะครับก็เหมาะสำหรับทำก๊อกภายในก๊อกภายนอกนะครับหรือก๊อกต่างๆนะครับที่รับแรงดันไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังพอรับแรงดันได้นะครับ และสุดท้ายครับ 13.5 นะครับอันนี้จะเป็นคลาสที่หนาที่สุดจะเหมาะสำหรับทำพวกอาคารสูงนะฮะในการที่ท่อนี้ครับรับแรงดันมากๆเพื่อส่งน้ำไปให้ถึงใช้ต่างๆนะครับแล้วก็ ต่อข้อต่อต่างๆนะครับที่อยู่หลังปั๊มนะครับก็จะใช้เป็นพวกข้อต่อ 13.5 แล้วก็ท่อ 13.5 เป็นหลัก แล้วท่อ4หุ่นท่อ6หุ่นท่อ1นิ้วเนี่ยเขาใช้กันตอนไหนนะครับก็จะอธิบายให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆนะครับในการต่อท่อประปาเนี่ยเขาจะยึดหลักอยู่2หลักนะคะหลักแรกเลยก็คือการรักษาแรงดันภายในระบบนะครับแล้วก็หลักที่2เลยก็คือปริมาตรน้ำที่ใช้ณจุดนั้นๆนะครับสมมุติณจุดนั้นๆของผมเนี่ยมีอ่างจากุซี่ขนาดใหญ่นะครับผมต้องการเติมน้ำให้เต็มไวๆเนี่ยผมอาจจะต้องใช้ท่อเป็นขนาด6หุ่นนะฮะเพื่อให้เติมน้ำไวๆทันใจนะครับหรือบางห้องน้ำนะครับที่อยู่ไกลจากทางปั๊มเยอะๆเนี่ยครับก็อาจจะต้องใช้ท่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับอาจจะต้องใช้ท่อขนาด4หุ่นนะฮะเพื่อให้แรงดันภายในระบบไปถึงณจุดใช้งานเนี่ยครับมีแรงดันที่พอเหมาะพอควรนะครับไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปส่วนท่อ1นิ้วนะครับก็จะพบบ่อยมากครับหลังจาก ท่อแรงดันที่มาจากปั๊มนะครับอันนี้จะพบเห็นกันบ่อยมากเลยครับเป็นขนาด1นิ้วนะโดยขนาด1นิ้วนะครับเขาจะรักษาแรงดันที่มาจากปั๊มเนี่ยครับจนถึงในตัวบ้านนะครับแล้วค่อยกระจายออกเป็นขนาดเล็กๆลงไปนะครับเพื่อกระจายแรงดันของตัวปั๊มนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหลัก concept ง่ายๆนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับเวลาต่อท่อประปาจริงๆนะครับเราก็อาจจะต้องปรึกษาวิศวะงานระบบประปานะครับหรือวิศวะสุขาภิบาลนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยออกแบบท่อนะครับในการวางผังท่ออีกทีหนึ่งนะครับตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนท่อนะครับก็จะมีทั้งหมดหลักๆอยู่4ตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่าตัวเลขนี้หมายถึงว่าอะไรนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับ 1/2 นิ้วนะครับนั่นหมายความว่าท่อนี้มีขนาด4หุ่นหรือครึ่งนิ้วนั่นเองนะครับ18นะฮะท่อนี้มีขนาด18มิลลิเมตรนะครับ PVC 13.5 นะครับ ท่อนี้เป็นท่อคลาส 13.5 รับแรงดันเฉลี่ยทั้งเส้นสูงสุดได้ 13.5 บาร์นะฮะ อันสุดท้ายครับ มอก. 17-2532 นั่นก็หมายความว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ เลขที่กำกับ 17 นะครับ ในปี 2532 นะครับ การเลือกซื้อท่อประปาหรือท่อน้ำดื่มนะครับ ก็ควรเลือกซื้อท่อที่มีสัญลักษณ์มอก.ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยครับมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าสินค้าตัวนั้นนะครับ ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั่นเอง จากสิ่งต่างๆที่ผมได้อธิบายไปนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถซื้อท่อได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิป DIY หรือซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ไทยแลนด์วัสดุ สวัสดีครับ
ไทยแลนด์วัสดุ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างออนไลน์แบบครบวงจร